สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบ้านนะ แล้วก็เรากำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปเที่ยวทางเหนือทรุมเซกับ Lyngen North นะ แล้วก็ผมก็ตัดสินใจว่าจะขับเอ่อ Nio ES แปด นะ จริงๆผมก็เลือกขับ Tesla ก็ได้แต่ว่ามันไม่มี challenge แล้วก็คันนี้อ่ะมันสบายดี แล้วผมก็อยากจะลองอย่างอื่นอย่างใหม่บ้าง ก็เนี่ยเราได้ชาร์จรถถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วก็เราก็เตรียมของ เอ่อเอาไป <laughs> ไม่รู้มันเป็นยังไงเนี่ย เต็มรถเลยนะ <laughs> โอเค แล้วก็เพราะว่าตอนนี้นะ เมียท้องก็แปลว่าเราอาจจะต้องจอดบ่อย ก็ เอ่อแล้วก็เราไม่อยากจะเดินทางไกลไปต่อวันนะเราก็จะขับไปแค่ Steinkjer ประมาณหกร้อยกิโลเมตรจากนี่ แล้วก็จะดูนะ ก็ไปเรื่อยๆนะชิลชิลสบายๆหน่อย แล้วก็ผมก็จะพยายาม จอดชาร์จตอนเราเข้าห้องน้ำเพราะว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ โอเค นั่นเตรียมที่เหลือแล้วก็ไปแอวปะ โอเค เรา ไปไม่ไกลนะเนี่ย ใกล้จะถึงสนามบินนะ ขับไปแป๊บเดียว อ่า แอมต้องเข้าน้ำ คนท้องเคยเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ อ่าตอนนี้นะ เนี่ย เราก็ขับที่นี่แล้ว เดี๋ยวจะถามแอมนะ นะ เรียกว่าเราขับเร็วแค่ไหนแล้วเนี่ย
ร้อยมั้ง
หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ ร้อยยี่สิบ เนี่ยคันนี้อ่ะ มันเก็บเสียงได้ ผมได้ test ตัวแล้วนะ มันเก็บเสียงได้ดีเท่า e-tron นะนะ e-tron เงียบสบายดี รถเยอรมันนะ รถพรีเมียม และคันนี้อ่ะ อี เอส แปด นี่นะจากจีน ผมได้เช็คดูแล้วนะมันเก็บเสียงได้ดีเท่ากันเลย จน แอมไม่รู้เลยว่าเราขับ ร้อยยี่สิบ อ่ะ คิดว่าเราขับ หนึ่งร้อย อ่ะ ก็คงจะเคยชินกับเทสลามั่งมันเสียงดังกว่าน่ะอืมของจีน ดีมาก โอเค มาถึงแค่อายุนติดอนแล้วก็ต้องชาร์จครั้งแรกนะ ผมก็ได้ล้างกระจก เอ่อแล้วก็เสียบชาร์จ เพราะว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะนะ เราต้องชาร์จบ่อย ก็ตอนเรามีโอกาสทุกครั้งเรามีโอกาสชาร์จ เราก็จะชาร์จ เนี่ยก็เติมนิดหน่อยเอ่อที่จริงตอนนี้แบตเตอรี่มันเย็นนิดหน่อยนะ ถ้าแบตเตอรี่อุ่นนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะรับตั้ง แปดสิบ กว่ากิโลวัตต์เลยนะ แต่ว่า หกสิบห้า กิโลวัตต์ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ล้างกระจกหน่อย เตรียม แล้วก็แอมก็ เข้าน้ำเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นี่เดินเดินอยู่เนี่ย นั่น นั่งรอเอ๊ะ อ่า ฮะอ๋ออ๋อเขาอาจจะอยากจะซื้ออะไรกินโอเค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 เอากล้องไว้นี่ก่อน เรามาถึงปั๊มน้ำมันเชลโคปังนะกำลังชาร์จอีกทีหนึ่ง อันนี้มันเป็น ห้าสิบ กิโลวัตต์ fast charge นะ แต่ว่า เรารับแค่ สามสิบห้า ทำไม เออ มันน่าจะเป็น ร้อยยี่สิบ แอมป์นะเนี่ย แต่ก็อันนี้มัน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เราก็แค่ ชาร์จแป๊บเดียวเข้าน้ำอีก แล้วก็ที่นี่นะ มันก็ยังอากาศดี ก็ยังดูเหมือนหน้าร้อนนะ แต่ว่าทางเหนือน่ะ มันจะมีหิมะ แล้วก็โคตรหนาวเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็ได้เตรียมแล้วนะ ใช้ยาง Nokian Hakkapeliitta อาร์ สาม อันนี้เป็นยางหน้าหนาวนะ แล้วก็ไซส์ก็เหมือนหน้าร้อนเลย สองร้อยหกสิบห้า สี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด อือฮึ ก็ วันนี้พรุ่งนี้ยังไม่เจอ หน้าหนาว แต่ว่ามะรืนนี้นะ มันคงจะหนาวแล้วก็มีหิมะด้วยนะ เราต้องมีโค้งนิดหน่อยนะ เนี่ย ตอนนี้ Nio Pilot ก็ Active นะ มันก็จะโค้งไปทางนี้ได้ ส่วนใหญ่มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเนี่ย ถ้ามันจะโค้งขวาเนี่ยนะ เนี่ย มันจะ มันจะโค้งไม่ smooth อ่ะ มัน มันโค้งแรงนะ แล้วก็ปล่อยหน่อย แล้วก็โค้งแรงอีก มันเนี่ยนะ ถ้าจะให้ดีมันน่าจะโค้ง smooth กว่านี้หน่อยนะ ไม่รู้ว่าแอมเวียนหัวไหมเนี่ย น่ะ น่ะ แอมเวียนหัวอะไรอ่ะ อืม เรามาถึงออลฟดอนแล้ว แล้วก็วันนี้นะ ผมเลือกที่จะมาจอดที่เชล ไม่ไปไอออนติเพราะว่าเราจะอยากจะกินข้าวที่ร้านอาหาร Thai แล้วก็เดินจากนี่ได้สักห้านาทีนะ แล้วก็ ที่นี่มันก็มี High Power Charger หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ High นี่เป็น Hyper Charger นะจาก Alpitronic แล้วก็ตอนเราเริ่มชาร์จเนี่ยเราได้เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ แต่ว่ามันมี Mach E มาจอดใกล้ๆเดี๋ยวเราต้องแชร์แล้วก็จะได้คนละเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์ Mach E นี่มันก็จอดเบี้ยวหน่อยนะ แล้วก็เราก็ ต้องจอดอย่างนี้อ่ะ แล้วก็กลายเป็นบล็อก เราต้องบล็อกที่ อันนี้ เออ แล้วก็บางคนก็มีปัญหาเริ่มชาร์จ คนนี้ก็ลองเมื่อกี้ลองที่นี่แล้วก็ลองที่นี่ คนนี้ก็ลองชาร์จก็ไม่ได้แต่ละคนนี่ ไม่ได้เรื่องเลยมีแต่เราชาร์จก็โอ้ตอนนี้ก็ยังได้โอ้เนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นร้อยร้อยแล้วก็ลอง โอ้ร้อยยี่สิบกิโลวัตต์ ก็ดี เนี่ยอันนี้นะปัญหานะถ้าไม่มี Tesla Charger นี่นะเป็น Hypercharger จาก Alpitronic แล้วก็ เขาเขียนในนี้นะว่าสองคันชาร์จพร้อมกันได้แต่ว่าตอนผู้หญิงนี่เขาลองชาร์จนะมันไม่ได้ ก็แปลว่าชาร์จแค่ คนละ ทีเออแบบคันคันหนึ่งชาร์จครั้งนั่นนะ ผมก็มีประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเคช่างมันเราจะให้เขาใช้เราจะย้ายไปชาร์จที่ห้าสิบกิโลวัตต์ที่จริงมันก็ มันลำบากสำหรับเรานะแต่ว่าเราก็ รู้เรื่องเกี่ยวกับนี้เขาไม่ค่อยรู้เรื่องก็ให้เขาใช้ อันนี้แล้วเราก็ใช้ห้าสิบกิโลวัตต์นั่นนะ <laughs> แล้วก็ ตอนแรกเราก็ รถมันก็รับตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์นะก็ดีแล้วก็หลังๆมันก็เริ่มลดลง แล้วก็ผมก็เห็นว่ามันลดลงถึงเก้าสิบกิโลวัตต์ตอนนี้ก็ เปลี่ยน เพราะว่าเราใช้ห้าสิบกิโลวัตต์ยังไงเรากินข้าวมันต้องใช้เวลานานแน่ ก็ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องรีบกลับไปตอนรถเต็มอ่ะ ที่นี่แต่ที่นี่นะหนาวแอมหนาวนะ
โคตรหนาวเลยอ่ะ
<laughs> โอ้แล้วก็คิดดูสิทางเหนือมันจะหนาวกว่านี้นะ
โอ้ย
<laughs> เออ เอ้ย เนี่ยลม มีลมแล้วก็หนาวด้วย ต้องเดินไปที่ร้านอาหาร Thai ไม่รู้มันจะเปิดก่อนเนี่ยถ้าไม่เปิดนี่ทำยังไงดีอะ ดีร้านเปิด อ่ะเข้าไป แอมหิวเนี่ย กินเต็มที่เลย อันนี้เป็นลาบ หมูสับ แล้วก็มี ยำวุ้นเส้นโอ้ เยอะแล้วเนี่ยโอ้ ชิมลาบหน่อย อืมลาบลำเลยเนาะ แล้วก็ ยำวุ้นเส้น อืม ก็อร่อยว่าจืดจืดนิดหน่อยเนาะ กินเสร็จกลับมาที่รถแล้ว อาหารมาช้าหน่อยนะ ใช้เวลาสักยี่สิบนาทีเดียวก็ เนี่ยก็อย่างนั้นอ่ะ ผมก็กะแล้วมันต้องใช้เวลานานแน่ กลับมานี่ รถคันอื่นหายแซบ <laughs> เหลือแต่เราคนเดียว แล้วก็ เราอยู่นี่ตั้งหนึ่งชั่วโมงกว่าน่าชาร์จเนี่ย ก็ ถ้ารู้ว่าต้องชาร์จนานก็ไม่เป็นไร ช้าหน่อยก็ได้แต่ว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเทสลามันน่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ช่างมันมันไม่ได้สำคัญมากเพราะว่ายังไงเราต้องจอดเข้าห้องน้ำบ่อยอยู่แล้ว วันนี้เราไม่เดินทางไกลนะเราจะไปถึงแค่เอ๊ะ ทำไมทำไมแผนที่มันแปลกๆแผนที่นี่มันจะสีดำตลอดนะเนี่ยมืดเลยนะ มืดตึ๊บ เราจะไปถึงแค่นี้นะสเตนชัยเนี่ย ถ้าเราลองกดประมาณนี้นะ แล้วก็ go there มันก็จะกะว่า อีกไกลแค่ไหน สามร้อยห้ากิโลเมตรไม่ไกลแล้วสาม คิดว่าเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เราขับไปนั้นได้แล้วนะ เราขับไปได้แค่ สามสิบหกนาที ต้องจอด เข้าห้องน้ำอีกทีนึง <laughs> แล้วก็โหที่นี่นะ หิมะตก มันจะเป็นยังไงทางเหนือเนี่ย <laughs> เข้าใจไป เดี๋ยว แอมต้องเข้าน้ำอีก <laughs> เรามาถึงทรอนเฮมแล้วนะ แล้วก็ ผมต้องพูดเบาๆหน่อยเพราะว่า แอมกำลังหลับ เราขับได้ตั้งชั่วโมงชั่วโมงกว่าแล้วนั่นน่ะ แล้วนี่ แอมหลับสบายเลยนี่ นอนยาวเลยนี่ ที่เบาะนี่นะ Queen's Chair มีที่ไว้เท้าด้วย แล้วก็มีไฟ ambient light เลิศดีนะ นะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องชาร์จนะ เออเรายังมีแบตเตอรี่ตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ ค่อยขับไปเรื่อยๆ แล้วก็ ค่อยจอดชาร์จตอนแอมตื่นมา เรามาถึง โชดอนแล้วนะกำลังชาร์จนิดหน่อย แล้วเราก็รับ เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเราจะไป ที่ เอ่อสเตนชานะจะไปพักที่นั่นนะอันนี้แผนที่อันนี้มันแปลกหน่อยนะ เพราะว่า มันไม่ มันไม่ ปิ้นให้เหนืออยู่ ข้างบน ถ้าถ้าเรากด continue navigation มันก็จะ หันไปอย่างนี้ใช่ไหมซูมเข้าไปอ่ะแล้วถ้าเราจะซูมหรือว่าถ้าเราจะเห็น overview นะเราต้องกดอันนี้ แล้วมัน เออแปลกนะเนี่ย เหนือ มันแล้วก็เราทำอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> แค่ซูมได้ เนี่ยเนี่ยผมก็พอจะรู้ว่า Norway มันเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยก็เห็นใช่ไหมเนี่ย Norway เนี่ย ใครมันจะดูอย่างนี้อ่ะ รถมันโคตรดีแต่ว่าซอฟต์แวร์นี่อืมอืม แต่ว่าโอเค เนี่ยวันนี้นะ เราก็ จอดชาร์จตอนเราต้องการเข้าห้องน้ำหรือว่ากินข้าวแล้ว เราไม่ได้นั่งรอให้รถมันชาร์จเสร็จแล้วนะ ก็เหมือนกันตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องน้ำแล้วรถมันก็ชาร์จระหว่างรอเรา แล้วนี่อยู่มันดีอย่างนะ ตอนเราจะขับรถนะ เราเข้ามาในรถมันไม่มีปุ่ม start stop เลยนะ แล้วก็ตอนนี้เครื่องอุ่นอะไรจออะไรทุกอย่างมันก็เปิดมานะ แล้วถ้าเรา ปิดประตูนะ เอ่อเทสลานี่มันจะทุกอย่างมันจะดับทุกอย่างเลย เครื่องอุ่นอะไรทุกอย่างนะ แต่ว่าอันนี้จอก็ยัง เปิดอยู่ เครื่องอุ่นก็ยังเปิดอยู่อุ่นสบายดี แต่ว่าถ้าเราล็อกรถ จอจะปิดทุกอย่างจะปิด ก็ <laughs> แล้วก็จะเข้ามาอีกมันก็จะเปิดเนี่ยอันนี้จอขึ้นมานั่นเครื่องอุ่นเปิด ฮะ แล้วก็ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มันโอ้เนี่ย ผมเพิ่งจะมาที่นี่สองอาทิตย์ก่อน อุ่นสบายดีแล้วนะ มาตอนนี้นี่หนาวบูหน้าหนาวเกือบจะมาแล้วนะเนี่ย แล้วก็ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็ที่คุณเคยเห็นนั่นน่ะ Supercharger ปั๊มน้ำมัน นี่มี Fast Charger ของ Circle K แล้วเนี่ยผมว่าไฟข้างหลังนะ ของ อี เอส แปด เนี่ย มันคล้ายๆ Audi คิว เจ็ด ไหมอะ ฮะ แล้วก็เนี่ยจะให้ดูนะ ตอนผมขับ พัน กิโลเมตร Challenge ผมมีปัญหากับ voice control นิดหน่อยนะ แต่ว่าที่จริงมันก็ work ส่วนใหญ่นะ Hey Nomi.
What can I do for you?
Navigate to Circle K.
You can say number one or number two to choose an option.
Four.
Start navigation. You can also select a route.
เนี่ยมันก็เข้าใจนะ เราไม่ต้องบอก number four ก็ได้เราแค่บอก four มันก็เข้าใจ แต่บางทีมันฟังไม่รู้เรื่อง อาจจะเป็นตอนเราขับรถมั้งแล้วเสียงดังอ่ะ เออผมกำลังจะหยุดชาร์จแล้วก็สังเกตอย่างนะ อันนี้เป็น เอ บี บี charger นะ เนี่ย มันเริ่มโชว์กิโลวัตต์แล้วว่ะ โห ผมรอฟีเจอร์นี้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย <laughs> เออแล้วก็โอเค ข้อดีของ ES แปด ก็คือมันชาร์จเร็วก็มันก็อยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ตั้งนานแล้วเนี่ย จนถึงโอ้เท่าไหร่อ่ะ เออแต่ก็ดี โอเค แต่ว่าตอนนี้ก็มีปันเลอะแล้วนะ เราจะได้ชาร์จที่โรงแรมนะเราใกล้จะถึงสเตนชายนะ แต่ว่าแอมต้องเข้าน้ำอีกทีนึง <laughs> แล้วก็เออผมก็ว่า โอเค เนี่ยมีห้องน้ำสาธารณะนะ แอมก็ว่าฮะห้องน้ำสาธารณะ มันจะสะอาดก็มันจะเหม็นก็ผมก็ก็ไม่รู้นะ มันอาจจะดี มันอาจจะไม่ดีนะปั๊มน้ำมันก็เราก็เคยเจอปั๊มน้ำมันที่เหม็นแล้วนะ แล้วก็กลายเป็นโอเค ส่วนใหญ่นะ ผมต้องเข้าไปเช็คดูก่อนนะ ว่ามันใช้ได้ไหมเออเนี่ยมันจะเจอแจ็คพอตในนี้ไหมโอเคโอ้โอ้มันก็โอ้ยมันก็สะอาดนะเนี่ย ไม่มีกลิ่นอะไรเลย โอเค อ่ะ ใช้ได้ <laughs> เนี่ยจากเอ่อที่ไหนนะที่สุดท้ายมาที่นี่นะเจ็ดสิบสามกิโลเมตร แล้วเราใช้ เอ่อ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ hour เราก็บวกลบคูณหารมันเป็น สองร้อยสามสิบ วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรเราต้องเอ่อเราต้องหักไป สองเปอร์เซ็นต์ ที่มันวัดผิดแล้วนะ แล้วก็ เอ่อที่ผ่านมาหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยใช้สองร้อยสี่สิบเอ็ดวัตต์อู้มันคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ แต่ว่า มันสบายมากเลยเนี่ย อืม แอมมันคงจะชอบนะหรือว่าฮะ
ชอบนะ
ชอบใช้ได้โอเค ผ่าน ตอนนี้ อ่ะอีกสิบห้านาทีไปถึงโรงแรมแล้ว เรามาถึงโรงแรมชื่อ West Best Western Tingvoll ที่สเตนชานะแล้วผมก็เลือกโรงแรมนี้เพราะว่ามันมีที่ชาร์จนะสองอันเลยนะ แล้วก็ที่นี่ก็คิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมพัก ที่สเตนชาแล้วทุกครั้งนี่ผมก็จะขับผ่าน แล้วก็ เนี่ยโรงแรมก็อยู่นี่ แล้วก็มีที่ชาร์จสองอัน แล้วเราต้องขอกุญแจจาก reception นะ เขาล็อกไว้ไม่ให้คนอื่นมาชาร์จมั้งแล้วก็มันก็จะมีป้ายนี่นะเขียนว่า อันนี้เป็นสำหรับชาร์จรถนะ เอ่อต้องใช่ต้องคุยกับ reception แล้วก็ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ แต่ว่า ตอน แล้วอันนั้นก็ป้ายนั้นก็เหมือนกันนะ เจ็ดจุดสอง แล้วก็มันอันนี้มันเป็นฟีเจอร์แปลกๆนะกับไม่รู้มันเป็นเกี่ยวกับ รถจีนไหมอ่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่รถยุโรปเนี่ยมันก็จะ คันไหนที่มันจะโชว์นะมันก็จะบอกว่าเราได้กี่กิโลวัตต์ใช่ไหมเทสลาหรือว่ารถแบบอื่นนะแต่ว่า สำหรับรถจีนนะ เอ็ม จี ก็เหมือนกันแล้วก็ Xpeng มันจะ report ว่า แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใหญ่นะ มันได้เท่าไหร่โวลต์กับแอมป์เราก็ต้องบวกลบคูณหารเองและนี่มันจะเป็นประมาณสามกิโลวัตต์นะ และฟีเจอร์ที่มันแปลกนะกับคันนี้อ่ะเออ เออสามกิโลวัตต์ใช่ไหมใช่อันนี้มันเป็นที่มันเข้าแบตเตอรี่นะ เอ่อถ้าเรา เปิดเครื่องอุ่นนะ มันจะดูด พลังจาก ที่เข้ามาจาก จากสายจากข้างนอกนั่นนะแล้วก็กลายเป็น แบตเตอรี่มันจะได้ไฟน้อยกว่านี้ต้องรอแป๊บเดียวเนี่ยนะเจ็ดแอมป์ ตอนใช่เครื่องอุ่นมันจะใช้ไฟฟ้าจากปลั๊กนั่นนะ แต่ว่า ตอนนี้นะมันเดี๋ยวเราจะปิดแอร์นะนะ ปิดเครื่องอุ่น ตอนนี้อ่ะ Type ทู ข้างนอกนะมันไม่ล็อกเราถอดสามารถที่จะถอดได้เลยนะที่จริงมันไม่ดีนะอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราล็อกประตูนะ มันจะเพิ่มกระแส กลายเป็น สิบเอ็ด แอมป์ เอ่อ นะนะสิบเอ็ด แอมป์มันก็เพิ่มชาร์จเร็วขึ้น แต่ตอนนี้มันล็อก ปลั๊กนะที่จริงมันน่าจะล็อกตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ชาร์จเต็มแล้วนะอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้ อันนี้อันนี้มันจะเป็น สามจุดเก้า กิโลวัตต์นะเราไม่ได้ เจ็ดจุดสี่ หรือว่า เจ็ด แล้วแล้วก็ผมก็ได้เคยเคย test ในที่นอร์ที่ที่ออสโลนะ ว่าคันนี้อ่ะมันรับได้อย่างน้อยมันรับหก กิโลวัตต์ได้นะ ไม่ใช่แค่ สามจุดเก้า ผมก็ไม่รู้ทำไมมันชาร์จช้าที่นี่อ่ะ แต่แปลว่าพรุ่งนี้เช้าตอนเราเริ่มขับนะ เราจะไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดีนะว่าเรามี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อ่ะ reception นี่นะก็ไม่มีคนเฝ้ากลางคืนนะ แต่ว่าเราก็เรียกเขาได้แต่ว่า เนี่ยเขาเขียนนะที่ใบนะว่า วัฟเฟิลนะ ระหว่างสี่โมงเย็นกับห้าทุ่มฟรี แล้วก็ต้องทอดเองนะ แล้วก็เนี่ย มันเปิดตลอดโอ้ ลูกมันจะลำกว่าเนี่ย จะไหม้กว่า โอเค ลองทอดดู เนาะอีกนิดหน่อย Room service.
Thank you. อืมหอม
ลองชิม
อืม
อืม
อร่อยดี
จะกินเหรอโอเค โอเคแอมว่ามันอร่อย ผมก็ต้องลงไปทำอีกอันหนึ่ง หรือว่าที่จริงเราทำสองอันก็ได้ตั้งแต่แรก แล้วก็ถ้าแอมไม่ชอบ ผมก็กินทั้งสองอันเลย เช็คห้องหน่อยนะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะ แต่ว่าห้องอันนี้ก็กว้างดีนะ มีโต๊ะมีอะไรที่ หน่อย แล้วก็เนี่ย ที่ยุโรปนะ มันจะไม่ค่อยมีตู้เย็นนะ อันนี้มีตู้เย็นเลย อืม ก็ดี แต่ว่า จะให้ดูนะ เน็ตที่นี่อ่ะ ดีมากเลย เนี่ยลอง go สอง millisecond ร้อยแปดสิบกับร้อยเก้าสิบ megabit per second โอ้โห โคตรเร็วเลยอ่ะ เหมือนกับว่า มีแต่เราพักที่นี่ <laughs> แล้วก็อัปโหลด ดูสิสามร้อย megabit per second สามร้อยโอ้ ดี พรุ่งนี้เช้าผมต้องอัปโหลดวิดีโอ <laughs> มันก็จะเร็วมากเลย เออเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว นั่น โอ้ โอเค นี่ก็ จะ พักผ่อนหน่อย แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราก็มาดึกนะนะ มามาถึงสักสามทุ่มกว่าเลยอะแต่ว่าเมื่อเช้านี่เราแวะไปเอาเอาหมาไปฝากบ้านเพื่อนนะก็ต้องใช้เวลา ตั้งหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะรีบวันนี้ก็ ใช้เวลาสบายๆหน่อยนะผมรู้สึกตอนเดินทาง test รถเนี่ยนะ มันต้องรีบปั๊ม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 หนึ่งพันกิโลเมตรอะไรต้องรีบทำอะไรตรงนี้ก็ สบายดีนะแต่ว่าที่ผมบอกว่าวันนี้นะ ทุกครั้งตอนเราจอดชาร์จรถอะไรว่าจอดเข้าน้ำหรือว่ากินข้าวนะ เราไม่ใช่นั่งรอให้รถชาร์จเสร็จนะเราก็ทำอะไรของเราแล้วก็ plan หน่อยให้มันชาร์จระหว่างเราทำอย่างอื่นนั่นนะก็ สบายดีนะ นั่นโอเคนั่นก็ตอนนี้ก็จะ พักผ่อนหน่อยนะ แล้วก็ good night ก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้